โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ตั้งอยู่เลขที่ 252 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2531 สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน สีเหลือง อัตลักษณ์ กิริยามารยาทงาม สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เอกลักษณ์ รมย์บุรีรื่นรมย์ วิสัยทัศน์ วิชาการก้าวหน้า เทคโนโลยีสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สอนศาสตร์พระราชา พัฒนาร่วมกับชุมชน สู่มาตรฐานสากลอย่างยั่งยืน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 879 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 76 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวัฒนยู ซึ่งเสน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารงานร่วมกับนางสาวรุจิรามหาแก้ว และนายพานุวัฒน์เหมนวล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา โดยใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารภารกิจงานทั้ง 5 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากนักเรียน ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาตามแนวนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลและความภาคภูมิใจ และวิธีปฏิบัติที่ดีของสถานศึกษา รางวัลระดับสถานศึกษา โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลเหรียญทอง การเข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะทางด้านนาฏศิลป์ระดับชาติ ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2567 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยมอันดับ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการและดำเนินงานระบบแนะแนวในสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับเงิน โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนเข้าร่วมการประเมินเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับรางวัลภาพยนตร์สั้น ประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียน โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ปี 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษานำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือ 4 ประเภท ให้มีความทันสมัย จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนได้รับคัดเลือก นวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ห้องอาหารบ้านรมบุรี รางวัลผู้บริหาร นายวทัญญูซึ่งเสน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีการศึกษา 2566 สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง การประกวด Best Practice ประจำโรงเรียน การประชุมสัมมนา และแสดงผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก รางวัลครู นายชัยยะทิ้งแสน ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2566 ระดับเขตตรวจราชการ นางสาวชยานิตทบวัน และนางลัดดาฉายละอ ครูที่ปรึกษา รางวัลเหรียญเงิน การประกวดแผนธุรกิจภายใต้โครงการ นักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอภิชิตกลีบม่วง และนางพนัดดากลีบม่วง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 รายการภาพยนตร์สั้น โครงการยุวชนประกันภัย จากสำนักงานคปภ.นายทฤษฎีบุญนำพา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวด Best Practice ครูผู้สอน จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การประชุมสัมมนา และแสดงผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกครูและบุคลากร ได้รับรางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตน ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปี 2565 จำนวน 8 คน จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ครูและบุคลากรได้รับรางวัลดีเด่น จากสมาคมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอบ้านด่าน ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์เนื่องในวันครูครั้งที่ 68 จำนวน 9 คน ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลนักเรียน นายณัฐประคัน เจิมรำ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ในการประกวดแฟชั่นจากขยะ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปี 2566 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นายชลิต อึ่งเสง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการสนับสนุนการศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรี จากมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน นางสาวอภิญญา ชึรำ และนางสาวพุทธรักษา พินึกรำ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ประจำปี 2566 จากชมรมพุทธศาสตร์สากล ระดับประเทศ พร้อมเงินรางวัล 3,000 บาท รางวัลศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 80 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน และ 4 เหรียญทองแดง จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของโรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนการปฏิบัติงาน มีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน ครอบคลุมวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เกิดการลงมือปฏิบัติ สืบสานและเผยแพร่ ขยายผลตามแนวพระราชดำริ จนเกิดผลต่อการพัฒนา มีความคุ้มค่า มุ่งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ประสบผลสำเร็จ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เกิดเป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญของชาติสืบไป โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกขอขอบคุณค่ะ